สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่าน คลิปแรนดอมคลิปนี้ เราจะมาดูกันสิว่า ตัวของคุณในสายตาของคนที่คิดริษยาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณสงสัยอยู่ เพื่อนร่วมงานหรือว่าบุคคลรอบข้าง เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร เหตุใดนะคะ สาเหตุใดที่ทำให้คนที่คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะ เขาถึงไม่ชอบคุณด้วยนะคะ เราต้องมีสาเหตุในการที่ไม่ชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน ลัคนาราศีของคุณและเขาคนที่คิดริษยาคุณ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกำกร แอริสราศีเมษธาตุไฟ เมอร์คิวรีคนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ มาราศีเมษราศีพิจิก เจมินายราศีมิถุนธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีมีนธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และคนที่คิดริษยาคุณมี 3 26 1 23 12 15 17 แล้วก็ 18 ขอดูพลังงานนะคะ ตัวตนของคุณในสายตาบุคคลทั่วไปนะคะ คนที่แบบคือเขาก็พูดคุยกับคุณดีนะคะ ไม่แสดงออกท่าทีอาการพฤติกรรมที่คิดริษยาคุณนะคะ บุคคลทั่วไปมองคุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขา Knight of Pentacles นะคะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะ เป็นนักลงทุน เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีในเรื่องของความฝัน ความต้องการที่อยากจะสร้างความมั่นคงในชีวิต เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีบุคคลนะสังคม สาวๆหนุ่มๆนะคะ รุมล้อมรุมจีบนะคะ แล้วก็มีพลังงานของการที่ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะทำให้ใครบางคน ที่เขา รู้สึกหมั่นไส้นะคะ ในพลังงานของความโดดเด่นในตัวของคุณอะนะคะ ซึ่ง เขาอาจจะคิด เรียกว่าอิจฉาริษยาคุณนะ แล้วก็คิดเหมือนกับว่าหาเรื่องหาราวนะคะ ชวนคนอื่นมานินทา มาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ เห็นความโดดเด่นในตัวคุณบางคนท่านคือแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตนะคะ แล้วก็ชีวิตมีความสุขนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จในอาชีพการงานนะ เป็นคนที่แบบคือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะทำมาหากินเก่ง นะคะ กินเที่ยวดื่มเนี่ยเจ้าชู้ friendly สนุกสนานเนี่ย ก็อาจจะทำให้ใครบางคนที่เขาไม่ชอบคุณหรือว่าเขาอาจจะแอบรักคุณแล้วคุณไม่รักเขาก็ได้เช่นกันเนี่ย พลังงานตรงนี้คือเหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะไปไหนทำอะไรนะคะจะมีคนพูดถึงคุณในเรื่องของการที่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนสนุกสนานนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าอัธยาศัยดีมีสาวๆหนุ่มๆรุมจีบนะดูแบบเป็นคนที่เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า จนทำให้ใครบางคนที่แบบเขาอาจจะมีความทุกข์นะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะเขาก็อิจฉาคุณนะคะเนี่ยแหละคือพลังงานของบุคคลทั่วไปที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณโดดเด่นกว่าเขาดีกว่าเขาใช้ชีวิตมีความสุขมากกว่าเขา แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าภายในจิตใจของคุณเนี่ยนะคะมันอาจจะเจ็บปวดเสียใจกับการที่แม้จะมีคนที่จะเข้ามาชื่นชมชมชอบในตัวของคุณเนี่ยนะคะคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวของคุณนะคะยังไม่ได้เจอคนที่แบบจริงใจเลยอะนะอาจจะมีเพื่อนมีสังคมเยอะนะแต่ต่อหน้าเขาอาจจะทำดีกับเราลับหลังเขาอาจจะใส่ร้ายป้ายสีเราเนี่ยนะความรู้สึกของคุณคือแบบไม่ว่าคุณจะเหมือนกับว่าเป็นที่ชื่นชมเป็นที่ถูกตาถูกใจต่อผู้คนสังคมรอบข้างแค่ไหนแต่คุณรู้สึกว่า คุณก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สายตาของคนที่ คิดริษยาคุณเขามองคุณเป็นอย่างไร เขามองชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน พลังงานของคนที่คิดริษยาคุณเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่ ขอดูซิว่าเขาเป็นกลุ่มคนแบบไหนลักษณะอย่างไร พลังงานของคนที่คิดริษยาคุณเป็นพลังงานแบบไหน กลุ่มคนแบบไหน สามเหรียญเป็นเพื่อนที่ทำงานเป็นคนคุ้นเคยกันนี่แหละ นะคะทำมาหากินร่วมกัน มีการที่แบบเหมือนกับว่าคือเจอหน้ากันทุกวันด้วย นะแล้วก็เหมือนกับว่าแข่งขันในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการเงินในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าเขาอ่ะอยากจะได้รับชื่อเสียงนะความสำเร็จหรือว่าโอกาสดีๆอย่างคุณนะคะอยากจะเหมือนกับว่ามีรายได้มีความสุขนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบสามารถที่จะมีเงินไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะแล้วก็มีพลังงานของการที่แบบตัวของเขาเนี่ย เห็นถึงความโดดเด่นในตัวคุณนะเห็นถึงความมีชื่อเสียงความสำเร็จนะคะเพื่อนๆสังคมให้ความชื่นชมให้การยอมรับนะคะมี FC เยอะมีผู้ติดตามเยอะ นะคะมีรายได้เยอะนะคะส่วนตัวของเขาอาจจะเหมือนกับว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณเขาอยากจะทำเหมือนคุณแต่เขาก็ไม่สามารถจะทำได้นี่แหละนะคะมันก็มาจากหน้าที่การงานความสำเร็จการเงินนะคะซึ่งมีฐานะอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะแต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่ากว่าที่คนที่เกิดมาจาก ดินอะนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเคยลำบากเคยยากจนมาก่อนนะกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะมีเงินมีทองก็ต้องขวนขวายเรียนรู้นะคะแต่คนคนนี้คือเขามาเห็นคุณตอนที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว เขาก็เลยเกิดความอิจฉาริษยาคุณเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็เป็นธรรมดานิสัยของมนุษย์ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า เขานะคะมองคุณอย่างไร สายตาของคนที่คิดริษยาคุณมองคุณเป็นอย่างไรนะคะและคิดจะทำอะไรกับคุณ สายตาของคนที่คิดริษยาคุณนะบุคคลใกล้ตัวเพื่อนในสังคมนะเขาจับจ้องมองพฤติกรรมของคุณนะคะมองการกระทำของคุณซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวใช้ชีวิตในการทำงานนะคะว่านะอาจจะจับผิดในเรื่องของการทำมาหากินก็ได้นะคะอาชีพการทำงานแล้วก็นะ อาจจะมีความชื่นชมด้วยในบางครั้งถ้าคุณทำถูกต้องนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่การทำมาหากินของคุณเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเป็นคนเก่งนะถ้าคุณเป็นผู้นำในครอบครัวคุณสามารถที่จะสร้างรายได้ทำมาหากินดูแลคนในครอบครัวได้นะคะ จึงทำให้คนที่เขาคิดอิจฉาริษยาคุณเนี่ยมองในเรื่องของอาชีพการงานมองในเรื่องของความสำเร็จนะคะที่คุณสามารถที่จะ ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ส่วนตัวเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่มีความรู้มากพอฉันเก่งไม่มากพอฉันดูแลครอบครัวไม่ดีฉันไม่มีรายได้มากพอที่จะไปดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะมันก็มีการเปรียบเทียบ ในสายตาของคนที่คิดริษยาคุณนะคะมองเป็นในเรื่องของตัวของคุณมีรายได้นะคะมีในเรื่องของการทำมาหากินมีในเรื่องของการรับผิดชอบมีเรื่องของการที่แบบแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะกินเที่ยวดื่มนะอิสระเสรีใช้ของแบรนด์เนมนะหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าใช้ชีวิตที่มีความสุขนะคะเป็นอิสระมีเงินมีทองใช้จ่ายนะ อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานตั้งแต่อายุยังน้อยโดยเฉพาะตัวของคุณอาจจะมีอายุไม่มากแต่คุณเป็นคนที่แบบขยันทำมาหากินนะมีรายได้เยอะมากกว่าเขาซึ่งคนที่เขามองมาที่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะและเขาไม่มีความรู้ความสามารถมากพอที่จะสร้างรายได้นะคะก็อาจจะ มีความที่เหมือนกับว่าความรู้ความสามารถมันแตกต่างกันนะคะ และคนที่คิดริษยาคุณอิจฉาคุณต้องการที่จะแข่งขันในเรื่องของการลงทุนนะการทำมาหากินนะการสร้างรายได้ความมั่นคงในชีวิตนะคะหรือว่าเปรียบเทียบในเรื่องของการเงินก็ได้ชื่อเสียงความสำเร็จก็ได้นะอย่างเช่นถ้าหากเขาทำอาชีพเดียวกันกับคุณรายได้ที่คุณได้อาจจะมากกว่าเขานะซึ่งในขณะที่เหมือนกับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาก็ทำงานหนักเหมือนกันกับคุณนะแต่ทำไมเขาไม่รวยเขาไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณคุณทำอะไรรวยคุณทำอะไรประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่เขาเปรียบเทียบแล้วเขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ นะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าแบบมีเพื่อนร่วมงานที่เขารู้สึกว่าเขาทำงานเหมือนคุณเนาะเขาทำงานหนักเหมือนคุณ แต่เขาอาจจะไม่ได้รับคำชมเหมือนกันกับคุณก็ได้นะคะ และคนที่คิดอิจฉาริษยาคุณน่ะชีวิตของเขาคือเหมือนกับว่า อาจจะเป็นคนที่ เหมือนมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินน้อย มีช่องทางการทำมาหากินน้อย มีรายได้น้อยนะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงิน เขาต้องการที่จะหาทางออกนะคะ ในการสร้างรายได้ของอาชีพของการเงิน เขาต้องการความช่วยเหลือ เขาต้องการนะคะ คนที่จะมา support ชีวิตของเขา แต่รู้สึกว่าคือมันพอมันหวังไปพึ่งคนอื่นแล้ว พอตัวเองนะคะไม่ได้ดิ้นรนเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่าหมดช่องทางทำมาหากิน ซึ่งตัวของคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีคน support ไม่ได้มีคนดูแล แต่คนคนนี้เขาคิดว่าคุณอาจจะมีคน support ดูแลคุณหรือว่าเหมือนกับว่าไปไหนคุณก็ได้รับคำชื่นชมคำการช่วยเหลือนะ support ในเรื่องการเงินคุณไม่ลำบากในเรื่องของการเงินก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเขาเอง แล้วก็เปรียบเทียบกันกับคุณ คนที่คิดริษยาคุณเนี่ยนะคะเขาจะมีความเจ้าเล่ห์ในเรื่องของการที่แบบเหมือนวางแผน ทำให้ตัวเองนะคะ เหมือนเรียกว่าไม่ตกต่ำอ่ะคือจะมีการที่แบบไปแสดงออกถึงการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะดูหมิ่นคนอื่นข่มคนอื่นนะการที่ได้แซะได้แหย่การที่พูดได้พูดว่าคนอื่นนะคะก็เป็นเหมือนกับการได้ระบายความรู้สึกนะความกดดันของตัวเองอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าหากได้ปลดปล่อยความทุกข์นะคะโยนความทุกข์ของตัวเองไปให้คนอื่นแล้วเนี่ยชีวิตเขาจะมีความสุขนะคือคนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบแม้เขาจะร่ำรวยแม้เขาจะประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ มากแค่ไหนก็ตามแต่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขามีคู่แข่งเขาไม่ต้องการให้คนอื่นๆมาแข่งขันกันกับเขานะนี่คือสิ่งที่แบบว่าคือคู่แข่งของเราอาจจะมาในรูปแบบของการที่เหนือกว่าเราก็ได้หรือว่าต่ำกว่าเราก็ได้นะคะ และคนที่คิดริษยาคุณ พลังงานของคนที่คิดริษยาคุณนะคะร้ายที่สุดคือคุณอาจจะเจอพลังงานของคนที่เขาเหมือนกับ เขาประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วแต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ย ถึงเวลาที่เขาอาจจะมีการที่แบบเหมือนดวงตกอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเจอวิบากกรรมอาจจะเจอชะตากรรมนะทำให้ชื่อเสียงของเขา drop ลงหรือว่าไม่ได้รับการยอมรับนะก็อาจจะทำให้ตัวของเขาเนี่ย มาเห็นคุณนะโดดเด่นโด่งดังมากกว่าเขาจึงเกิดความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นแล้วก็เกิดความที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณนะต่ำต้อยหรือว่าอยากจะเอาชนะคุณนั่นเองนะก็มาทุกรูปแบบเนาะพลังงานของคนที่เหมือนไม่ยอมรับ ในความผิดพลาดของตัวเองหรือว่าไม่ได้มีการปรับปรุงหรือว่ามันเหมือนกับว่าณช่วงเวลาหนึ่งอาจจะมีคนที่เก่งกว่าเราเหนือกว่าเราขึ้นมาแทนที่เรานะฉะนั้นก็ต้องยอมรับตรงนี้แต่คนที่อิจฉาริษยาจะไม่ยอมรับตรงนี้เขาจะไม่ยอมลงไม่ยอมจมนะเหมือนเป็นคนรวยที่แบบเหมือนทำธุรกิจการงานแล้วล้มละลายนะคะไม่ได้รับความเชื่อถือไม่ได้รับชื่อเสียงนะคะก็อาจจะมีการยอมรับไม่ได้ตรงนี้และคนที่อิจฉาคิดริษยาคุณเนี่ย จะเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าหลงผิดนะลุ่มหลงในอบายมุขลุ่มหลงในกิเลสตัณหาในความต้องการของตัวเองและพอเกิดความผิดพลาดขึ้นมานะชีวิตก็เหมือนกับว่า ได้เจอบททดสอบของชะตากรรมเนี่ยก็เลยทำให้เขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจยอมรับไม่ได้กับสิ่งตรงนั้นจึงทำให้ตัวของเขาคิดหาวิธีแผนการที่จะทำอะไรก็ได้ให้คนอื่นนะคะอย่าเหนือกว่าเขานะก็อาจจะเป็นการนินทาใส่ร้ายป้ายสีคิดหาวิธีกลั่นแกล้งนะคะทำให้คนคนนั้นนะคะ เรียกว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วตัวของเขาจะได้มาทดแทนตำแหน่งนั้นนะคะคือประมาณที่แบบเห็นคนอื่นที่โดดเด่นดีกว่าตัวเองไม่ได้นั่นแหละก็อยากจะเหมือนกับว่าเป็นดาวค้างฟ้าประสบความสำเร็จนะคะก็เหมือนเป็นดาราดังนะคะก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบเราอายุมากขึ้นเราแก่ตัวมากขึ้นนะคะหน้าตาเราอาจจะเหี่ยวหย่อนยานนะมีตีนกามากขึ้นนะก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่ามีดารารุ่นน้องที่มีฝีมือนะคะขึ้นมาแทนที่ฉะนั้นเมื่อคนที่อิจฉาเนี่ยนะเขาไม่ยอมรับในวันเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะก็อาจจะทำให้ตัวของเขาจมอยู่กับความทุกข์นะคะยังหลงระเริงอยู่ในลาภยศ นะคะสรรเสริญต่างๆหรือว่าชื่อเสียงความสำเร็จต่างๆนะคะก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยอาจจะสร้างนะความวุ่นวายหรือว่าทำร้ายตัวของคุณหรือว่าอิจฉาบุคคลที่โดดเด่นกว่าเขานั่นเองและนะคนที่คิดริษยาคุณเนี่ยเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ เขาอาจจะเห็นว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะสามารถที่จะอยู่ได้นะคะสามารถที่จะเหมือนกับว่าทำมาหากินได้เก่งนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะหรือว่ามีชื่อเสียงมากๆและมีในเรื่องของการพัฒนาความรู้ความสามารถเก่งเหนือกว่าเขา ในด้านของการที่แบบแม้เขาจะทำอาชีพเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะหรือแม้กระทั่งการเป็นหมอดูนะการเป็นผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงโตแต่ณวันหนึ่งก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องปลดเกษียณนะคะจะต้องยอมรับในเรื่องของ ความรู้ความสามารถนะคะ มันอาจจะเหมือนกับว่าเรียกว่าเสื่อมยศเสื่อมลาภไปในท้ายที่สุด แต่ถ้าหากใครที่เหมือนกับว่าไม่ยอมรับในวันเวลานะไม่ยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการนะก็อาจจะจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับความหมกมุ่นนะคิดว่าตัวเองนะคะเป็นคนดีเป็นคนเก่งและจะมีคนชื่นชมสรรเสริญตลอดไปเนี่ยมันไม่ใช่ ฉะนั้นพลังงานของคนที่คิดริษยาคุณนะคะในท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะมีความ เข้าอกเข้าใจใน กาลเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอาจจะคิดได้นะช่วงเวลาหนึ่งที่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้คนอื่นๆขึ้นมาประสบความสำเร็จขึ้นมามีชื่อเสียงโด่งดังนะคะคือเป็นการที่แบบว่าเหมือน คนที่อิจฉาคุณเนี่ยนะอาจจะคิดได้ในช่วงเวลาท้ายที่สุดแล้วของชีวิตว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคนเราเนี่ย มันเหมือนกับว่าคือก็ต้องนะหากินหาใช้มีกินมีใช้กันไปนะชื่อเสียงความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ไม่จีรังยั่งยืนหรอกท้ายที่สุดแล้วนะคะความดีเท่านั้นที่จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ แล้วก็คนที่จะเหมือนกับว่ามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ เรียกว่ามีความขยันมีความอดทนนะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของความคิดวิวัฒนาการที่จะสามารถทำให้ผู้อื่นเข้าอกเข้าใจนะในสัจธรรมของชีวิตได้นะคะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องยอมรับความจริงนี่คือพลังงานของคนที่อิจฉาที่มองว่าคุณเนี่ยน่าที่จะมีพลังงานบวกมีความคิดดีมีความเป็นครูบาอาจารย์นะที่เหมือนกับว่าสามารถจะทำบางสิ่งบางอย่างนะทำให้ผู้คนนับถือยกย่องคุณได้นะคะพลังงานของคนที่อิจฉาก็เลยรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีจริงๆนะแล้วคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงมากกว่าเขาด้วยอาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนหมั่นไส้หรือว่าไม่ชอบหรือว่าอยากจะขัดขวางคุณก็ได้เช่นกันนะคะคือไม่ยินดีกับความสำเร็จของคุณนั่นแหละนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีกับการใช้ชีวิตอยู่กับสังคมนะคะนี่คือพลังงานของคนที่คิดริษยามองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้นะคะคุณก็เหนือกว่าเขาคุณก็มีจิตใจที่ดีกว่าเขาประเสริฐกว่าเขาฉะนั้นนะจงเปิดใจและจงให้อภัยนะคะแล้วก็ทำให้เขาได้เห็นว่าความดีเท่านั้นที่มันจะจีรังแล้วก็ยั่งยืนขอบคุณทุกการติดตามค่ะ